สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของเพียคาร์ดนะคะ เรามาดูซิว่าคนที่คุณคิดถึง ตอนนี้เขาต้องการฝากคำพูดใดมาให้กับคุณนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องคลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และทำสมาธิกับไพ่3ภาพนี้ค่ะ Oracle Card 1 2 3 นะคะ ดึงดูดภาพใด เลือกภาพนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่เลือกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่1กองที่1นะคะ คนที่คุณคิดถึง ตอนนี้เขาต้องการฝากคำพูดใดมาให้กับคนกองที่1ค่ะ ขอพลังงานคนคนนั้นของคนกองที่1ค่ะ พลังงานคนกองที่1คนที่คุณคิดถึง เขาต้องการฝากคำพูดใดมาให้กับคุณคะ ขอคำพูดของเขาคนนั้น เขาฝากคำพูดใดมาให้กับคุณ The Star พลังงานคนกล่องที่1นะคะ คำพูดที่เขาฝากมาให้กับคุณ คือเขาเชื่อมั่นในตัวตนคุณเสมอนะคะ เขาเชื่อมั่นในความเข้มแข็ง เขาเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของคุณนะคะ คุณยังเป็นคนที่อยู่ในหัวใจของเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคอะไรตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ คือคุณเป็นพลังบางสิ่งบางอย่างให้กับเขานะคะ เป็นพลังความสุข พลังแห่งความสวยงามให้กับเขานะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็งดงามในตัวเองมากๆ เพราะว่าขึ้นเป็นราชินีเหรียญนะคะ 9ไม้เท้า แล้วก็ The Star แล้วก็ Dance นะคะ เวลาที่เขาคิดถึงคุณแล้วเขามีความสุขนะคะ เวลาที่เขามองคุณเขาส่องคุณเขารู้สึกมีความสุข มันมีพลังงานดีๆ มันมีความอิ่มเอิบเติมเต็มในใจของเขา แล้วเขาก็อยากให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีไปได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะท้อใจหรือว่าอะไรก็ตามค่ะ เพราะว่าพลังงานในตัวตนของคุณมันสะท้อนให้เขารู้สึกว่าคุณสวย คุณสง่างาม คุณดูดีมีเสน่ห์นะคะ และคุณก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าดื้อแล้วก็ดื้อเงียบเหมือนกันนะคะ เก็บอารมณ์ความรู้สึกตัวเองอยู่ในใจเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เขาก็ยังคงเขาเรียกว่า ยกย่องมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะชอบคุณมากๆยังคงเขาเรียกว่าอยากมีช่วงเวลาดีๆแห่งความสุขกับคุณอยากที่จะได้ฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะถ้าคุณและเขามีประเด็นเหนืออะไรกันนะคะเพราะว่า The Star 9ไหมคะเป็นการฟื้นฟูการเริ่มต้นหรือว่าอยากที่มีช่วงเวลาแห่งความสุขกับคุณเพราะว่าคุณยังเป็นราชินีเหรียญนะคะคนที่แบบมีความพร้อมแล้วก็อยากที่จะได้เขาเรียกว่าได้มีสถานะความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักกับคุณให้มากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ความมีเสน่ห์ของคุณ เขายกย่องในความมีเสน่ห์ความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณมากๆนะคะคุณมีเสน่ห์คุณมีเอกลักษณ์ที่สง่างามแล้วก็ โดดเด่นนะคะรู้สึกว่าอยู่ในหัวใจยังคงคิดถึงแล้วก็ยังคงคิดถึงอยู่นะคะอยากที่จะมีช่วงโมเมนต์วันเวลาดีๆกับคุณนั่นเองนะคะนี่คือ เขาต้องการฝากคำพูดใดมาให้กับคุณนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคนกองที่1เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกภาพที่2กองที่2นะคะคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เขาต้องการฝากคำพูดใดมาให้กับคุณ กองที่2นะคะ ขอพลังงานคนกองที่2ค่ะ เขาต้องการฝากคำพูดใด มาให้กับคนกองที่2คะ คนที่คุณคิดถึงคนกองที่2แปะถ้วย เขาต้องการฝากคำพูดใดมาให้กับคุณ10เหรียญ3ดาบ คำพูดที่เขาฝากมาให้กับคุณถึงแม้ว่าคุณจะเดินจากเขาไปหรือว่าคุณต่างเดิน จากกันไปอะไรก็ตามหรือว่าคุณกับเขามีความ มี toxic มีประเด็นกันบางอย่างเกิดขึ้นหรือว่าอะไรที่มันรู้สึกว่าค้างคานะคะภายในใจค้างคาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเหมือนกับว่ามันยังอาจ มันอาจจะไปต่อได้แต่มันยังไปต่อไม่ได้หรือว่าใครบางคนเดินจากกันไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาคิดถึงคุณ นะคะ เขา มองคุณตลอดเขาคิดถึงคุณเสมอ นะคะเขาส่องหาคุณเขาดูรูปคุณเขาดูคุณในโซเชียลนะคะเขามีความวิตกกังวลเขาเสียใจเขาเจ็บปวดนะคะกับความรักความสัมพันธ์คือยิ่งมองก็ยิ่งดูแล้ว มันรู้สึกว่า มันมีความกลัวกังวลในอนาคตในวันข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึงมันมีความรู้สึกของการเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆนะคะก็คือการเฝ้ามองการเฝ้ารอการเฝ้าดูอนาคตว่าคุณกับเขาจะแบบเป็นความสัมพันธ์ในอนาคตกันไปต่อได้ไหมในอุปสรรคณตอนนี้มันเกิดขึ้นหรือว่าอดีตที่ผ่านมามันเกิดขึ้นมัน มันรู้สึกว่ามันรู้สึกเศร้าๆ มันรู้สึก รอคอยยังไงไม่รู้นะคะ ก็คือมี10เหรียญเข้ามากั้นกลางนั่นก็คือการมอง การได้แต่ดูคุณอยู่ไกลๆ การได้แต่คิดถึงคุณอยู่ไกลๆ การได้คิดถึงคุณในอนาคต การมีคุณอยู่ในอนาคต แต่มันมีอุปสรรคเกิดขึ้น มันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะคะ แล้วเขาก็ส่งพลังใจให้คุณด้วยว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงนะคะเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณเจออุปสรรคอะไรไหม คุณอยากให้คุณมีความสุข อยากให้คุณมีสิ่งที่ดีๆนะคะ อยากให้คุณเติบโตนะคะ หรืออยากให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ อยากให้คุณมีความสุข อยากให้คุณมีพลังงานที่ดี คุณจะหายโกรธเขาหรือยังนะคะ คุณจะ สิ่งที่คุณเดินจากมา หรือว่าคุณและเขาไม่ติดต่อกันแล้ว หรือว่า keep in touch กัน หรืออะไรกันก็ตามที่เป็น toxic เป็นประเด็น หรือว่าเขาทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดร้องไห้ คุณหายหรือยังนะคะ แล้วคุณเป็นยังไงบ้าง คือมีความรู้สึกห่วงหา แล้วก็รู้สึกแบบ เฝ้ามองนะคะ เฝ้ามองไกลๆนั่นเองนะคะ ด้วยความรู้สึก วิตกกังวล ด้วยความเครียดอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ารอนะ คนกองที่2นะ พลังงานแบบเป็นอะไรที่แบบ เสียใจ อาจจะมีความสั่นสะเทือนหวั่นไหวบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ได้แต่เหมือนกับว่าทำอะไรไม่ได้จับต้องไม่ได้ ได้แต่มองเธอนะคะ อะไรแบบนี้แบบนั้นนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คนกองที่2เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3 พลังงานที่3นะคะ คนที่คุณคิดถึงตอนนี้เขาต้องการฝากคำพูดใดมาให้กับคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะ พลังงานคนกองที่3เขาคนนั้น ต้องการ ฝากคำพูดใดมาให้กับคนกองที่3ขอคำพูดของเขานะคะ1ถ้วย5ไม้เท้า The Chariot เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยาก เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ เขาอยากขอโทษ หรือว่าขอโอกาส หรือว่าอยากได้เจอกับคุณ มันเป็นห้าไม้เท้านะคะ เกิดขึ้นระหว่างกลาง ความขัดแย้ง การทะเลาะอะไรก็ตามแต่ หรือว่าที่คุณและเขาทะเลาะกันก่อนหน้านี้ หรือเป็นประเด็นอะไรกันก็แล้วแต่ ขอโทษ เริ่มต้นใหม่ได้ไหม มีความรู้สึกคิดถึงการรอคอย ความห่วง การอยากพบเจอ The Chariot เหมือนกับว่าเขายังไม่ได้ยอมแพ้นะคะ เขาจะสู้ต่อไป เขาจะเดินหน้าต่อไป ถ้าคุณให้โอกาสเขานะคะ แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบเถียงกันทะเลาะกันเฉยๆมันก็ให้อภัยซึ่งกันและกันได้ เริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ ก็คือ1ถ้วยความรู้สึกคิดถึงการรอคอย การให้อภัย การขอโทษ ขอโอกาสนะคะ พบเจอกันอีกครั้ง ขอโอกาสสร้างความสัมพันธ์อีกครั้ง หัวใจยังรู้สึกว่า The Chariot ค่ะ ความมุทะลุดุดัน ความยังต้องการเดินหน้าต่อไปนะคะ ไม่ได้จะหยุด ไม่อาจจะหยุดนิ่งกันเกี่ยวกับการทะเลาะกันแบบนั้นนะคะ แต่ก็ยังเดินหน้าต่อไปนะคะ ไม่ได้กลัวและหวั่นเกรงอะไร หรือ เขาไม่อยากให้คุณโกรธเขาด้วยซ้ำนะคะ ถ้าแบบหายโกรธหรือยัง หายนอยหรือยังนะคะ ถ้ามีปัญหาระหว่างกลางความสัมพันธ์ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้น หรือว่าเพิ่งคุยคุย หรือความห่างไกลอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น ไม่อยากให้คุณและเขาว่าทะเลาะกันนะคะ ถ้าทะเลาะกันนะก็คือให้อภัยซึ่งกันและกันได้ ถ้าการทะเลาะนั้นเป็นไม่ได้ความสัมพันธ์ไม่ได้อะไรที่แบบใหญ่โตหรืออะไรงอนกันทะเลาะกันแบบนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่แบบ เจ็บปวดจริง ๆ หรือว่ามีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็น energy พลังงานของความรู้สึกของความคิดถึงการขอโทษ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ การเดินทางมาพบเจอกัน อยากมาเจอกับคุณนะคะ อยากมาเจอ อยากเดินหน้าต่อไปยังไงก็ยังไม่ยอมแพ้ อยากจะไปต่อนั่นเองนะคะ แล้วก็ฉันยังไม่ยอมแพ้นะ ฉันมีความคิดถึงแล้วก็รอคอยคุณนั่นเองนะคะ ด้วยใจที่มุทะลุดุดัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะรอไหม คุณจะให้อภัยไหม คุณจะเดินหน้าไปต่อไหม คุณอยากจะเจอเขาหรือเปล่านะคะ นี่คือพลังงานคนกองที่ 3 ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ